สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ก็มาพบกับช่องลุงพีสายแบ๊วอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ลุงพีก็จะมารีวิวกับหมวกกันน็อกค่าย ID นะครับ Instrumental นะครับบวกกับการตั้งค่านี่นะครับอันนี้คือไอหมวกกันน็อกที่เคยรีวิวว่าใส่แบบไหนนะครับเกี่ยวกับเจ้าตัวบลูทูธนี่นะครับวันนี้มารีวิวใส่หมวกกันน็อกกับ ID นะครับกับค่าย ID Instrumental นะครับหมวก Thailand แล้วก็อันนี้เราก็จะบอกข้อดีข้อเสียที่ซื้อมาตั้งแต่ต้นนะครับว่ามันเป็นยังไงแล้วก็ติดกับไอ้กล้อง GoPro นะครับนี่แปลงเรียบร้อยหมดแล้วใส่กับบลูทูธนะครับซึ่งอันนี้จะเป็นบลูทูธของ TCOM-SC นะครับนี่ซื้อมาแล้วนะครับอันนี้ได้มาราคาประมาณ 1,400 นะครับ ใช้ดีนะแล้วก็ข้อดีของการติดบลูทูธดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเราสามารถเชื่อมต่อกับมือถือดูหนังฟังเพลงนะครับเสียงลำโพงนี่อย่างดังเลยนะเข้าไปในหมวกกันน็อกแล้วก็สามารถเปิด GPS ในระหว่างทางที่เราดูแล้วก็จะ Siri ก็จะบอกระยะทางได้ยินข้างหูมันก็โอเคนะบอกทางบางทีฝนตกเราต้องเก็บมือถือไว้ที่กระเป๋าอย่างเงี้ยครับในการออกทริปมันสามารถที่จะบอกว่าอีกข้างหน้าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวายูเทิร์นอะไรของเขาเนี่ยบอกละเอียดเลยนะครับอันนี้ที่ซื้อมา TCOM-SC นี่ลองไป search ดูใน Shopee ดูนะครับข้อดีของคุณสมบัติของเขานี่ก็คือ 1 สามารถอินเตอร์คอมนะครับหมายถึงใครมีรุ่นเดียวกันของรุ่นนี้หรือว่ารุ่นที่ใกล้เคียงแต่ลุงพีไม่เคยเชื่อมต่อนะแต่รุ่นข้ามรุ่นนะแต่ถ้าเป็นรุ่นเดียวกันเนี่ยสามารถเชื่อมต่อได้เลยนะครับพอจับเสร็จปุ๊บเนี่ยคนนิยมใช้นี่กันจะต้องลองดูกลุ่มก่อนนะว่าเขาใช้แบบไหนกันนะครับอาจจะคนใช้นี้เยอะกว่าก็อาจจะข้ามไปใช้ตัวที่เหมือนพวกที่เป็นแก๊งเดียวกันนะมันจะสะดวกกว่าในการเชื่อมต่อนะครับอันนี้สามารถเชื่อมต่อพอเชื่อมต่อกันเสร็จปุ๊บเนี่ยก็สามารถพูดคุยกัน กับเพื่อนรอบข้างหรือคนซ้อนท้ายหรือว่าคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ระยะประมาณ50เมตรนี่ได้อยู่นะ แล้วก็เสียงลำโพงนี่ดังเลยครับแต่เบสนี่ก็มีเบสนะดังเอ้าเพราะมันกล้องอยู่ในหูมันก็ดังฟังเพลงได้เลยนะครับแบตก็ประมาณ450แอมป์นะครับที่อยู่ ในตัวเนี้ยในตัวบลูทูธเนี่ยนะครับ มันถามว่ามันใช้ได้นานไหมผมขับกลับบ้านนะครับระยะทางประมาณ480กิโลนะครับเปิดตลอดเลยนะแบบไม่พักเลยนะเปิดบลูทูธเนี่ยบางทีเปิดเพลงบ้างบางครั้งก็เปิด Siri บางทีก็บอกข้างทางเนี่ยยังไม่หมดเลยนะแบต480เนี่ยใช้เวลาประมาณ6ชั่วโมงได้ขับรถมอเตอร์ไซค์กลับบ้านนะครับ6ชั่วโมงกว่านะครับแล้วก็เผื่อแวะก็ไม่ได้ปิดมือถืออะไรเลยนะก็ยังปล่อยเปิดตลอดทั้งทริปนะครับกลับบ้านนะครับก็ใช้ได้ดีวิธีติดก็ไม่ได้ติดกาวอะไรนะครับเห็นตรงแง่งไหมตรงเนี้ย ตรงนี้นี่จะใช้ไอ้ที่คีบของมันติดนะครับ ตอนแรกว่าจะติดกาว 3M เอาที่คีบมาลองเสียบดูเสียบเข้าคุณผู้ชมกับค่าย ID นะครับ หมวกกันน็อกตัวนี้นี่สามารถรองรับบลูทูธนี่สามารถใส่แผ่นบลูทูธฟังเพลงได้เลยนะครับนี่มีเว้าอยู่ถ้าใส่ของ T-COM ไม่มีนูนไม่มีนูนไม่มีนูนข้างหูอะไรเลยนะคุณผู้ชมนะใช้ดีมากนะครับ สามารถปรับ volume ได้กันน้ำได้ไหมต้องบอกว่ากันน้ำได้ดีเลยนะครับ ผมลองขี่ลุยฝนแล้วก็ลองที่แบบว่า <coughs> ขี่ไปเที่ยวจังหวัดตราดตอนนั้นเจอฝนทุกระยะนะครับ ตกหนักด้วยนะ ตรงนี้เปียกหมดเลยนะ ตรงนี้คุณผู้ชม ตรงนี้เปียกหมดเลย มันยังน้ำไม่เข้า มันก็ยังไม่พังอ่ะคุณผู้ชม สุดยอดนะครับ หมวกตัวนี้ราคาแค่ไปดู 16 16 หรือ 17 17 ช่วง Shopee นะครับ หรือ 11 ก็ได้นะฮะที่มันมีโค้ดส่วนลดไปดูมีอยู่ร้านนึงขาย 1,500 เองนะครับ ราคามันก็ 1,800 นะครับ มันก็มี 1,900 มันอยู่ๆราวๆเนี้ยใน Shopee นะ ซื้อมารองรับบลูทูธด้วยนะครับ อันนี้ต้องซื้อแยกต่างหากนะครับ เขาไม่มีให้เลือกเลย บางร้านมีให้เลือก บางร้านไม่มีเลือกลุงพีไปได้ 1,500 แต่ไม่มีเลือกเป็นเขาเรียกอะไรสารประหลอดนะครับ ที่เป็นกระจกอ่ะเป็นประหลอดนะครับ ซึ่งกลางคืนนี่ข้อเสียมีมากเลยนะครับ คือ 1 มันมองไม่เห็น มันมองไม่ชัดเลยวิ่งกลางคืนไม่ดีนะครับในการมองเห็น แต่ลุงพีก็เลยเปลี่ยนเป็นอันใสซึ่งมีอะไรขายนะครับ อันใสนี่จะใช้ดีมากนะครับกลางคืนแล้วก็กลางวันนี่ก็จะเสียเปรียบเราจะซีเรียสทำไมครับ เรามีแว่นดำอยู่ในนี้เนี่ยอย่าเปิดให้ดู มีแว่นดำเห็นไหมเปิดเห็นว่าเปิดแว่นนะครับ แล้วมีแว่นอยู่ในตัวนี่ครับแว่นสำรองของเขานะครับ เดี๋ยวเปิดให้เห็นกันกระจกบังเมื่อกี้นะครับนี่แว่นตัวนี้นะครับกันแดดนะเขามีแว่นในตัวอยู่แล้ว ซึ่งใช้ดีเลยนะครับ ก็ครบถือว่าครบถ้วนเลยนะครับเพราะว่ากลางคืนนี่ลุงพีไปทริปแรกนะครับ ใส่สารไอที่มันเป็นกระจกประหลอดมันจะเป็นสีเหลืองๆอมอะไรนั่นน่ะสะท้อนออกมาคนไม่เห็นในภายในเราอ่ะขี่กลับบ้านไปไม่เห็นทางเสียว10 ล้อนะจอดนอนหลับแล้วจู่ๆกลางคืนรถเราก็ไฟที่แบบว่ามันไม่ได้ไฟสปอตไลท์อ่ะชนตูดในยุ่งเลยนะวิ่ง 70-80 นี่อันตรายนะครับเพราะเราวิ่งเลนซ้ายนะครับชิดซ้ายมันก็มีนะครับ <laughs> รถมาเยอะๆแล้วเราขับเร็วอย่างเงี้ยมันอันตรายนะครับแนะนำให้ใส่เป็นกระจกใสดีกว่านะครับแล้วก็ตัวนี้นี่ถือว่าสมบูรณ์นะน้ำหนักนี่ก็ไม่หนักมากเท่าไหร่นะ300 กว่ากรัมนะครับ300 กรัมก็ถือว่ายังไม่หนักนะครับ ก็ถ้าหนักมันต้องแบบหนักๆเลยอันนี้ไม่หนักนะเบาอยู่นะครับแต่เดินทางไกล 400 โลอาจจะเมื่อยนิดนึงต้องถอดผ่อนคลายหน่อยนะครับอันนี้มารีวิวทั้งหมวกกันน็อกแล้วก็รีวิวการติดตั้งเป็นแบบนี้นะครับหน้าตาส่วนตัวนี้ก็เคยทำคลิปไปแล้วนะครับสำหรับใครที่ไปอธิบายนะครับว่ามันติดแน่นมากนะครับไม่หลุดเลยกาว 3M ที่ติดกับ GoPro นะครับเราต้องหมั่นเช็คอุปกรณ์เราให้ดีนะเพราะว่ากล้อง GoPro เราแพงมากมันก็หมื่นกว่าแล้วอะถ้าหล่นขึ้นมานี่ซีดเลยนะครับเดี๋ยวกาวนี่ก็ต้องเปลี่ยนละใกล้จะหมดอายุก็ต้องเปลี่ยนกาวนะครับมันก็ใช้ไม่ได้ทนอะไรมากมายนะฮะค่าย T-COM นี่ใช้ดีนะครับอันนี้ว่าบอกทั้งก็หมวกรีวิวทั้งหมวกกันน็อกแล้วก็ไอ้ตัวนี้ด้วยนะครับที่ซื้อมานะครับอันนี้บลูทูธมันได้เล่นหลายๆอย่างเลยนะมันมีประโยชน์มากจริงๆนะครับฟังเพลงเชื่อมมือถือ นะครับแล้วก็ฟังวิทยุได้ด้วยนะคุณผู้ชมมันมีระบบอะไรอีกนะป้องกันฟ้าผ่าเห็นมันมีรูปไฟฟ้าด้วยนะไม่ใช่มันมีระบบป้องกันฝนนะครับฝนตกนี่เขียนไว้ครบหมดเลยนะครับใครที่อยากจะหาสักตัวแล้วดีๆนะครับก็แนะนำเลยแต่ของจีนไม่ค่อยแนะนำนะลุงพีลืมเอามารีวิวนะอันนั้นทิ้งไปแล้วละของอะไรนะที่มันเป็นกล่องสีแดงสีขาวนะครับอีกค่ายนึงอันนั้นไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับราคา300กว่าบาทมันไม่ค่อยดังแล้วก็ชอบหลุดสัญญาณไม่รู้เป็นไรมันเวลาขับอยู่ดีๆแล้วบางทีมือถือแค่อยู่แค่ใกล้ๆหน้ารถเนี่ยหลุดแล้วมันหลุดได้ง่ายขนาดนั้นเลยอะไรเงี้ยแต่ทั้งๆที่บลูทูธมันไม่ได้หลุดง่ายขนาดนั้นนะครับโอเควันนี้ลุงพีก็พักจากการเที่ยวนะครับมารีวิวหมวกกันน็อกกับอุปกรณ์บลูทูธเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์นะโอเคใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับช่องลุงพีสายแบลด้วยนะครับลุงพีก็จะทำคลิปใหม่ๆมานำเสนอสำหรับวันนี้สวัสดีครับ